ด้วยความโลภของผมเอง ผมก็เลย ให้เขาปั่น ทุน 300 ปั่น 4,000 5,000 ใครจะไม่อยากได้ล่ะครับ ผมเองก็อยากได้ เงินเดือนนิดหน่อยเอง สวัสดีครับ มาพบกับผมโตมอนนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงบาคาร่านะครับ ทุกคนเคยรู้จักไหมครับบาคาร่า ก็จะมีหลายค่ายอยู่นะครับ ที่ผมรู้จักก็จะมี 2 ค่ายก็คือ S.T. M Sexy Baccarat ผมเองก็เคยเล่น ไอ้พวกการพนันพวกนี้นะครับ แล้วมันจะมีใน Facebook ของเราขึ้นมาเยอะแยะสำหรับคนที่เล่นนะ คนที่ไม่เล่นมันก็ขึ้นแหละ มันก็โฆษณามานะครับ ว่ารับปั่นบาคาร่า อะไรจำพวกนี้นะครับผม ซึ่งผมก็เคย ให้เขาปั่นแหละ แต่พวก เล่นเสียแล้วก็ไม่คืนเงินให้ผม นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา พิสูจน์ให้ท่านผู้ชมได้รู้นะครับ ว่าไอ้พวกเนี้ย มันไม่จริงอะครับ หรือไม่ถ้ามันมีจริงมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีครับ เพราะมันเป็นการพนัน เนาะสำหรับใครอยากได้เงินนะครับ เนี่ยตอนนี้ผมก็นั่งเล่นเฟซอยู่ผมก็เลื่อนมาเจอเยอะแยะเลยครับเนี่ย พวกบาคาร่าเต็มไปหมด หน้าเฟซผมอะ เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้ดูนะครับ นี่ สอนอ่านเขาไพ่บ้างละ อันนี้ก็เลยเปื่อยไปนะ พวกบาคาร่าจะเยอะมาก แล้วจะมีช่วงหนึ่งนะครับไอ้พวกรับปั่นเนี่ยเยอะมากเลยครับ ผมอดใจไม่ไหว ด้วยความโลภของผมเอง ผมก็เลย ให้เขาปั่น ทุน 300 ปั่น 4,000 5,000 ใครจะไม่อยากได้ล่ะครับ ผมเองก็อยากได้ เงินเดือนนิดหน่อยเอง 4-5,000 ก็หรูแล้ว ใช่ไหมฮะ นี่มาพิสูจน์กันนะครับว่ามัน จะได้เงินจริงไหมในการที่ มีคนมาปั่นบาคาร่าให้เราเล่นให้เราโดยที่เราไม่ต้องเสี่ยงไปเล่นให้เสียเอง โดยที่เราไม่มีประสบการณ์ เล่นไม่เป็นแล้วก็เสือกจะเล่น <laughs> แบบผมนี่ครับ หมดเกลี้ยงครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันแหละ นี่ก็คือที่ผมคุยไว้กันนะครับ เดียที่หรือเปล่าถ้าผมอ่านไม่ผิด เนี่ยฮะ ผมก็ ทักมาเขาก็จะมีรีวิวให้เราดูนะครับ นี่ นี่บวกกี่บาทกี่บาทเขาจะ โฆษณาไว้มีรีวิว เพื่อเพิ่มความ อะไรนะ ความน่าเชื่อถืออะครับ นี่ดูรีวิวการปั่นก่อนได้นะครับ ปั่นให้จริงน้องไม่ต้องเล่นเอง พี่เล่นให้บวกแน่นอนครับ ไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง ปั่นจริง ทุกคนบวกจริง เล่นอย่างมีสติไม่โลภได้พอสวยไม่โลภมาก แทงไปเรื่อยๆ โอกาสเสียยากครับ สนใจหรือสงสัย สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ โอเค ผมก็ถามไปว่า เสียคืนทุนปะครับ ใช่ครับ เสียมีคืนทุนครับ เขาตอบกลับมาอีกครับว่า หากสนใจ add ID Line ครับปึ๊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 บ ไม่ต้องบอกคนแนะนำนะครับ เพราะเป็นเว็บตรง ไม่มีใคร ได้เสียแน่นอน โอเค ได้ user รบกวนแจ้งกลับมาให้ปั่นด้วยนะครับ ผมก็ถามกลับไปว่า รับปั่นขั้นต่ำเท่าไหร่ 300 น้อง ไหวไหมครับ ผมด้วยความหัวหมอนะครับ ก็เลยบอกว่า ผมมีในบัญชี 100 ได้ครับ หากสนใจ ID Line ปุ๊บ แจ้งไปว่ามีทุน 100 นะครับ ผมหัวหมอแล้วนะครับ ผมก็เลยต่อรองได้ 100 ให้เขาปั่นให้ ปึ๊บ พอสมัครอะไรเรียบร้อยปุ๊บ นะครับ แจ้งไปแล้ว รอไปเนี่ย เวลา 4 ทุ่มกว่า ไม่อ่านครับ 100 กู อันตรธานหายไปในยามราตรีเลยครับ <laughs> ไอ้ตายเหอะ พระเจ้า เนี่ย เดี๋ยวให้ดูในไลน์ด้วย ตอนแอดไลน์ไป อะไรนะ นี่ ไปไหนเอ่ย นี่ อันนี้นะครับ พอคุยกันปุ๊บ แจ้ง username ไปนะครับ โอเค password username ทุย พูดผิดครับ พูดผิด โอเค เขาจะถามมาว่าสนใจเล่นตามสูตร หรือให้พี่ปั่นให้ครับ เอาสูตรไปเล่นเอง เล่นตามสูตรโอกาสได้สูงนะครับ สูตรตัวนี้ใหม่ล่าสุดเสถียรแม่นยำ เพราะผมก็เล่นตามสูตรนี้ ผมเลยตอบกลับว่าให้พี่ปั่นครับ เสียคืนทุนใช่ไหมครับ ใช่ครับ แล้วเขาก็หายไป ปื๊ด เนี่ย หายไปเลยครับ เพราะฉะนั้นไอ้พวกรับปั่นบาคาร่าเนี่ย มันไม่ทำให้เราจริงหรอกครับ หรือไม่ถ้ามันทำจริงเนี่ย มันก็ไม่น่าจะ ดีครับเพราะมันเป็นการพนันนะครับผมเพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี มันเป็นเงิน ที่ได้มาด้วยความมันไม่สุจริตนะครับ มันเป็นเงินสกปรก ได้มาก็เสียไปอยู่แล้วนะครับ สำหรับใครที่เล่นอยู่ก็เลิกเล่นซะเถอะครับ เพราะว่ามันไม่ดีนะครับ สำหรับใครที่เห็นอยู่หน้าเฟซตอนนี้กำลัง กรอกอะไรอยู่ ถ้าดูคลิปผมแล้วก็ อย่าครับ เสียตังค์ฟรีครับ ตอนนี้ผมเสียไป400ครับ เพจแรกไป300รู้มากครับ เพจนี้ต่อเหลือ100ก็เสียเหมือนเดิม <laughs> นะครับผม คลิปนี้สรุปว่ามัน ไม่ได้เงินนะครับ เพราะผมไม่ได้สักบาทเดียวเลยนะครับ แถมเสียตังค์ด้วยครับผม โอเค หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่ออยากให้ผมได้ทำคลิป ดีๆออกมาอีกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลานะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย